เราจะไปดูปพ6กันนะครับ ไปที่งานวัดผลแล้วก็ไปที่รายงานนะครับปพ6นะครับรายบุคคล สมมติว่าเราไปที่ป 5/1 นะครับ ในส่วนของป 5/1 เนี่ย ไปที่คนที่ 1 เลยนะครับ เรามาดูผลคะแนนนะครับ ซึ่งการวัดนี้ก็เป็น ภาคเรียนละ 100 นะครับ กรอกเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีติดศูนย์1คน แล้วก็ วิชาเรียนนะครับที่กรอกเข้ามานะครับ ทั้งหมดนะฮะเกรดเฉลี่ย แล้วก็ในส่วนของ อ่านเขียนคิดวิเคราะห์ สมรรถนะ แล้วก็คุณลักษณะนะครับเป็นศูนย์ นะครับ พอมันเป็นศูนย์นะครับ เราก็จะไปทำการคำนวณนะครับ ไปที่ปพ5ห้องเรียนนะครับภาคเรียนที่ 1 แล้วไปที่5/1 ครับ เรามาคลิกที่การอ่านนะครับ เหมือนกับว่ายังไม่ได้กรอกเกรดยังไม่ได้กรอกการประเมินมา 2 วิชานะครับ คุณลักษณะนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ประวัติศาสตร์ได้0นะครับ สุขศึกษายังไม่ได้ประเมินมานะครับ การงานได้0แล้วก็ภาษาอังกฤษได้0นะครับ สมรรถนะ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นเราไปสรุปก่อนนะครับ ไปที่สรุปนะครับ แล้วไปที่คำนวณครับ อยู่ด้านล่างสุดนะครับ เมื่อระบบทำการคำนวณเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบก็คำนวณเสร็จแล้วกลับมาอยู่ที่หน้าเดิมนะครับ ไปที่รายงานเช่นเดิมครับปพ6รายบุคคลป5ครับ5/1 คนที่ 1 เลยครับ ข้อมูลก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ ซึ่งการประเมินผล ที่เราแยกเป็นข้ออาจจะเกิดจากการ กรอกยังไม่ครบนะครับ สมมติว่าเราลงทะเบียนไว้แล้ววิชาประวัติศาสตร์นะครับ คุณลักษณะนะครับ บันทึกเข้ามานะครับ ประวัติศาสตร์ นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าครบหรือเปล่านะครับ 5/1 นะครับ ประวัติศาสตร์ พละศึกษานะครับ สมมติว่าเราให้3ทุกคนนะครับ3ทุกคน เป็นตัวอย่างหมดเลยนะครับ ทำการ ข้อมูลเข้ามาครับ แล้วก็กดบันทึกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ไปภาษาอังกฤษ ออกการงานนะครับ การงานที่บอกว่าเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ให้เข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ มันมีเครื่องหมายถูกนะครับ แต่ว่า อันนี้ต้องขอย้อนกลับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อน คือมันมีเครื่องหมายถูกเนี่ย บางคนอาจจะคิดเข้าใจว่า ให้ไปแล้วนะครับ แต่จริงๆ มันคือให้ศูนย์นะครับ เห็นไหมครับมันเป็นศูนย์นะครับ คืออาจจะเข้ามาแล้วก็กดบันทึกเลยนะครับ มันเลยเป็นศูนย์นะครับพอมันเป็นศูนย์นะครับเราก็ ทำการให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ บันทึกอีกรอบหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ สมมุติว่าผมไม่ได้ให้เหมือนกันหมดแต่ว่าไปคัดลอกมาจากวิชาอื่นนะครับอย่างเช่น เอาวิชาภาษาไทยแล้วกันนะครับคัดลอกมา ภาษาไทยเหมือนกันหมดเอาวิชาอื่นที่ มีความต่างบ้าง นะครับนั่นก็คือเอามาจาก วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับก็จะมีดีดีเยี่ยมบ้างนะครับ บันทึกเสร็จแล้วนะครับ ไปที่รายงานนะครับ ห้องเรียนนะครับปพ5ห้องเรียนนะครับ5/1นะครับ น่าจะให้เกือบหมดแล้วการอ่านเราไม่ได้ให้นะครับเราให้ที่คุณลักษณะ ครบนะครับมาแล้วครบหมดเลย นะครับ สมรรถนะยังไม่ครบนะครับเราให้แต่คุณลักษณะครบนะครับ ไปทำการสรุปนะครับแล้วก็ คำนวณใหม่อีกรอบหนึ่งครับ อันนี้คือในกรณีของ กรอกครบทุกวิชานะครับแล้วก็ทำการ คำนวณนะครับคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปดูที่ปพ6ครับป5/1ครับ คนแรกครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาครบนะครับ ในวิชานี้ก็ขึ้นมาครบเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปกรอกคะแนนบางคนนะครับ ครบแล้วนะครับ บางเขาเรียกว่าบางวิชาครบนะครับ ครบทุกคนแล้วนะครับ อันนี้คือการยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างวิธีการ สรุปนะฮะสรุป ต้องไปที่ปพ5ห้องเรียนห้องนั้นก่อนนะครับ ทีนี้เราไปที่ป อื่นๆนะครับไปตรวจสอบนะครับ มันยังไม่ผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยแปลว่าเด็กนักเรียนยังเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ5/1เนี่ย5/2นี่ก็เป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ เราก็ไปดูนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ให้ยังไม่ครบนะครับ ครับ นี่เป็นตัวอย่างครับ